สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ นะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการออกคำพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่องนี้นะคะเราใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หากใครอยากทราบว่าตัวเองใช่หรือไม่ใช่ยังไงนะ คุณสามารถเข้าไปเช็ควิธีการตรวจสอบลัคนาได้นะคะใน Facebook Littlezohoro นะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะใช้ไพ่ อาคานามทารอตนะคะ ในการออกคำพยากรณ์ให้กับคุณนะ แน่นอนนะคะว่าการมาฟังคำพยากรณ์ในลักษณะของการมาดูคลิปเนาะตามช่องมันเป็นการพยากรณ์ทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงบุคคลใดนะ มันจะไม่เหมือนการดูดวงส่วนตัวมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ ไม่ค่อยใกล้เคียงกับตัวคุณก็ได้นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรเนาะฟังให้มันเป็นความบันเทิงนะ หากคุณฟังอย่างมีสตินะคะ คุณจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้กับการวางแผนการดำเนินชีวิต ให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันของคุณได้แน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ Subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็เป็น YouTube Channel แห่งนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานการเงินความรัก สุขภาพมีอะไรน่ากังวลไหมขอไพ่10 ใบนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้คุณมีสุขภาพจิตที่ค่อนข้างดี คุณมีอารมณ์ที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็มีหน้าที่การงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย มันมีความมั่นคงเหมือนกันนะ 9 เหรียญนะคะ ถ้าให้สเกลเนาะให้คะแนนก็คือ 9 เต็ม 10 นะ 9 เหรียญมันบ่งบอกถึงพลังงานของ การมีความสุขความสงบใจนะคะ การมีภาวะอารมณ์ที่ ค่อนข้างพึงพอใจกับชีวิตของตัวเรามากเลยทีเดียวนะคาดว่าคนราศีสิงห์หลายๆท่านนะคะ น่าจะพึงพอใจในชีวิตตัวเองในช่วงนี้หรือในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้พอประมาณเลยทีเดียว นะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ Seven of Swords นะคะ เห็นไหม ใบที่ 3 นะคะ เป็นไพ่ Chariot นะคะ ดูเหมือนคุณกำลังใช้ภาวะความสงบนิ่งนะคะ หรือการทำใจให้สงบนิ่งในครั้งนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมรับกับ เขาเรียกว่า challenge หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กำลังประดังประเดเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่จริงๆแล้วคุณน่าจะรับมือได้นะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะ เป็น Hangman The Hangman The Hangman ใช้ความคิดน่าดูเลยนะคะ เดือนนี้ชาวราศีสิงห์หลายท่านนะ น่าจะกำลังคิดกำลังวางแผนกำลังคุยกับตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรดีนะคะ เราจะเผชิญหน้าไปตรงๆไหม นี่ หรือเราจะเผชิญหน้าแบบมี strategy มีแผนการรับมือที่ดี หรือคุณอาจจะใช้ทั้งสองแผนการร่วมกันก็ได้ ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะคะ เพราะชาวราศีสิงห์ต้องการผลลัพธ์ที่มีความแน่นอนไง คุณก็อาจจะต้องใช้ทั้งแผนการเผชิญหน้าก็คือหน้าม่านและหลังม่าน หลังม่านมันอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเช่น การหาข้อมูลเพื่อมา support กับสถานการณ์ตรงหน้า หากคุณกำลังคิดจะดำเนินธุรกิจใหม่ คุณอาจจะมองเรื่อง marketing และคุณอาจจะมองเรื่องคุณภาพของสินค้าหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เอกลักษณ์ของคุณอะไรเงี้ย คุณค่อนข้างมองภาพ holistic หรือมององค์รวมในหลาย ๆ ด้าน เพราะคุณต้องการผลลัพธ์ที่มีความน่าเชื่อถือได้ คล้าย ๆ กับว่ากำลังคิดแผนการใหญ่ทำอะไรต้องปังนะคะ เล็ก ๆ นะคะ ชาวราศีสิงห์ไม่ต้องการนะ ชาวราศีสิงห์หากคุณจะทำอะไรมันจะต้องได้ผลที่มี Impact หรือมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนดูดี สำเร็จ มาดูไพ่ใบถัดมา ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ The Hermit นะคะ เห็นไหมคุณกำลังศึกษาหาข้อมูลหรือบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังคุยกับตัวเองอยู่จริงๆด้วย นะ ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างมีความสุขกับการปลีกวิเวกนะคะ ในเดือนนี้ทายเลย ในเดือนกรกฎาคมนี้บางทีคุณเหมือนเก็บตัวนิดนึง คุณอาจจะไม่ได้ ไปทำงานกับคนอื่นหรือทำงานข้างนอกไม่ค่อยมีinteract กับคนภายนอกสักเท่าไหร่นะ แม้กระทั่งคนรอบๆตัว คุณอาจจะมองว่าคุณอยากจะเก็บตัวเงียบๆเพื่อที่จะ คิดขบคิดแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลายๆท่านน่าจะอยู่ในระหว่างการศึกษา สิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ ประมาณนี้หลายๆท่านก็อาจจะต้องเดินทางไกลหรือไปคนเดียวเนาะ ถัดมาเป็นไพ่ King of Swords นะคะ ดูเหมือนหลายๆท่านน่าจะทำงาน คล้ายๆกับเป็นคนเดียวที่ เป็นคนที่ <laughs> คล้ายๆกับเป็นหัวหน้าโปรเจกต์นะคล้ายๆกับมันเป็นความคิดของคุณ และคุณก็เป็นคนลงมือทำเอง คุณเป็นคนลงมือจัดการทำเองแบบ one stop service ทั้งหมดเลยนะ ค่อนข้างมีความจัดแจงอยู่ในตัวคนราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คือคุณวางแผนเองทุกอย่าง คุณทำเองทุกอย่าง นะ เนี่ยคุณทำเองทุกอย่าง แล้วคุณก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหายากๆ ทายเลยว่าคนราศีสิงห์ในเดือนนี้มีโอกาสสูงมากที่คุณจะคิดจะทำการใหญ่ Ace of Swords นะคะ เพราะว่าดูจะต้องใช้การวางแผนการศึกษาหาข้อมูลที่แน่นหรือเกิน ต้องการการจัดการหรือ action หรือในเชิงของในการปฏิบัติเนี่ยนะคะ คุณจะต้องดำเนินการเองซะด้วยดังนั้นก็คงไม่ธรรมดานะ เหมือนใช้คนอื่นดำเนินการแทนไม่ได้ เดือนกรกฎาคมนี้เหมือนคุณจะต้องออกหน้าเองในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง มีเรื่องสำคัญสำคัญที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะ อะไรที่เป็นเนื้อร้าย ใครที่คิดโกหก หรือใครที่คิดทรยศกับคุณมันมีโอกาสสูงมากที่คนราศีสิงห์จะจัดการในเดือนนี้นะคะ ใบถัดมาก็คือไพ่10เหรียญน่ะ แน่นอนว่าธุรกิจนี้นะคะ จะส่งผลประโยชน์ให้คุณ ได้ดีแน่นอน หลายๆคนน่าจะจัดการปัญหาทางเรื่องการเงินนะ เพราะมีแต่ไพ่เงินเห็นไหมไพ่เงินมาละ3ใบ ไพ่ดาบมาอีก3ใบ มาดูใบสรุปจบจะเป็นอะไร ใบสรุปจบคือไพ่5ถ้วยนะ คุณค่อนข้างที่จะหวังเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ King of Swords คนราศีสิงห์อาจจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่เขาเรียกว่า ปัญหาที่ ซีเรียสนะปัญหาที่มันมีความจริงจังนะ มันก็เลยทำให้คุณต้องคิดแก้ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ขอ เพิ่ม3ใบ เอาล่ะ เข้าใจแล้ว เห็นไหมอ่ะ นี่ก็ได้เนาะ นี่นะคะ มาฟังคำอธิบายกันต่อ เรื่องการงานก่อนละกัน ในเรื่องของการงานนะคะ การงานคนราศีสิงห์เนี่ยอาจจะต้องเจอกับปัญหาที่ยากๆ ปัญหาที่หมักหมมสะสมมาเนิ่นนานแล้วไม่ได้รับการแก้ไขสักทีนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยตอนนี้ คุณก็ คือตอนนี้คุณยังไม่ได้ คุณกำลังคิดแหละว่าคุณจะแก้ไขมันยังไงดี แต่คุณก็ยังไม่รู้หรอก คุณก็อาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ลงไปสืบเสาะหาข้อมูลเองนิดนึงว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร หารูทคอสที่แท้จริง แต่การงานดูภาพรวมแล้วค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ซีเรียส ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้ อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณใช้ความคิดให้มันไปใน เขาเรียกว่า ให้มันเป็นตามขั้นตามตอนมานิดนึงนะ คุณไม่ต้องไปรีบเร่ง 1 ดาบกับคิงถือดาบ เวลาคุณคิดอะไรคุณก็ต้องคิดให้มันเป็น step by step แต่ขอให้เชื่อในความสามารถของตัวคุณเอง แต่มีนิดนึงนะ คือคนราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นใจในความคิดตัวเองมากเกินไปนะ เนี่ยคุณค่อนข้าง มั่นใจในความคิดของตัวเองมากเกินไป แต่ว่าเหตุผลที่มาที่ไปนั่นเพราะว่าคุณได้ศึกษาหาข้อมูลมาดีแล้ว คุณได้ พิสูจน์ได้เชื่อมโยงได้พิจารณามันมาดีแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าความคิดเห็นของคนอื่นก็สำคัญนะ บางครั้งเนี่ย เราอาจจะมองเห็นเรื่อง result มากเกินไปนะคะ จนบางทีความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ balance คือไพ่ Chariot เนี่ย หากคุณต้องทำงานกับผู้คนนะ คุณจะต้อง balance เรื่องความสัมพันธ์และเรื่องของผลงานหรือความสำเร็จของผลงานด้วยนะ output เนี่ย คุณจะ balance output อย่างเดียวอะไม่ได้ คุณอย่าลืมว่าคุณทำงานกับคนนะ ดังนั้น2ส่วนนี้อย่าลืมเอามาพิจารณาร่วมกันนะ ทางออกที่ดีที่สุดคือทางออกที่ทุกคนก็ควรจะยอมรับได้นะคะ เนาะประนีประนอมนิดนึงนะ คนราศีสิงห์สำหรับบางปัญหาที่คุณขบคิดมานานแล้ว มันยังแก้ไม่ได้ บางครั้งปัญหาเหล่านั้นอาจจะต้องรอคอยเวลานะคะ บางครั้งปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะต้องรอคอยเวลา หากเรื่องไหนก็ตาม คุณลองพิจารณาให้ดี หากปัญหานั้นมันสามารถคลี่คลายได้ด้วยเวลา หรือต้องรอจังหวะในการจัดการให้คุณรอนะ คุณอย่าไปรีบเร่ง คุณรีบเร่งมากมันก็จะกลายเป็นว่ามันไม่ทันใจคุณ แล้วคุณก็คิดมากวิตกกังวลเสียใจไปเองนะเรื่องงาน คนทำงานฟรีแลนซ์นี่ต้องระวังนะคะ การติดต่อเจรจาเรื่องเงินเนี่ย คุณต้องเผื่อใจไว้ด้วยนิดนึงเนาะ หากคุณเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะ เป็นคนที่ทำงานอิสระ การไปติดต่อรับงานเจรจาเนี่ย บางทีช่วงเดือนกรกฎาคมเนี้ย มันอาจจะ โดนต่ออะไรอย่างเงี้ย โดนต่อราคานะคะ อาจจะมี detail ที่ยุ่งยาก ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ บางทีมันเป็นงานที่ยาก หลายๆ ครั้งมันอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ได้ถนัดแล้วคุณไม่ได้อยากทำเลย มันก็เลยทำให้คุณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินก็เป็นสิ่งที่จำเป็น และโปรเจกต์นี้มันก็อาจจะได้เงินดีด้วย คุณก็เลยมองว่าโอเค ลองรับมาดูดีกว่า แต่ว่าทำได้นะคะ คุณรับได้ คุณทำได้ แต่ว่าสิ่งที่จะ อาจจะทำให้คุณแบบ ขัดใจคุณเงี้ย อาจจะทำให้คุณไม่พอใจ มันก็คือเรื่องของการตัดราคา การโดนต่อราคาอะไรแบบนี้นะ อันถัดมาก็คือความจุกจิกของ ผู้ว่าจ้างนั่นเองนะคะ อันนี้ก็รวมถึงกิจการส่วนตัวด้วยเหมือนกัน กิจการส่วนตัว หากคุณจะต้องซื้อของลงทุนหรืออะไรก็ตามช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะ ให้เก็บเงินสดไว้ พยายามประคับประคองสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุดก่อน แล้วก็ ให้ระวังเรื่องของบัญชีให้ดีๆ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์หากคุณเป็นเจ้าของกิจการ การตรวจสอบสต็อกสินค้าแล้วก็บัญชีคุณควรจะลงมือทำเองนะ ถัดมานะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานประจำช่วงนี้คุณจะเจอกับภาวะที่ค่อนข้างกดดันเจ้านายจับจ้องเจ้านายจับผิดหรือว่ามีคนนินทามีคนใส่ร้ายป้ายสีอันนี้อิกนอไปเลยนะคะคุณไม่ต้องไปใส่ใจหากคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่หากคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณควรจะฟังแล้วมาพิจารณา ตัวเองดูว่าคุณควรจะแก้ไขอย่างไรไหม มาดูเรื่องของการเงิน การเงินมีอะไรต้องระวังอีกไหมการเป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้หากคุณขอเครดิตสินเชื่อในช่วงนี้มันจะขอยากนิดนึงนะคะเพราะว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยเป็นใจเนาะพูดง่ายๆว่าช่วงเวลามันไม่เป็นใจหากคุณจะต้องใช้เครดิตและสินเชื่ออันนี้จริงๆขอให้คุณรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะแล้วคุณรอเดือนหน้าเราค่อยมาลุ้นผลนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็เป็นคนที่ มีเครดิตมี statement ที่ดีเหมือนกันเพียงแต่ช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะในการอนุมัติ เครดิตแล้วก็สินเชื่ออันนี้นะคะ หากตอนนี้คุณมีเงินสดอยู่กับตัว และยังมีหนี้สินมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ ให้คุณไปจัดการรีวิวแผนการเงินของคุณใหม่นะคะจัดการให้ดีนะแล้วคุณจะผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้แน่นอนสำหรับเรื่องการเงิน มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไพ่มันค่อนข้างตึงเครียดแล้วก็ค่อนข้างใช้ความคิดแล้วก็อยู่ในโลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะดังนั้นคนราศีสิงห์สำหรับคนโสดนะคะถ้าหากคุณยังไม่มีคนคุยนะ คือมันมีเกณฑ์ว่าคุณก็ตัดสินใจที่จะโสดต่อไปนะคะ ถามว่าคุณสบายดีไหมในช่วงนี้ ไพ่อารมณ์ไพ่10ใบเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณก็ค่อนข้างโอเคกับการเป็น อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ค่อนข้างโอเคท้ายว่าคนโสดก็ยังมีแนวโน้มที่จะโสดต่อไปนะคะแม้ว่าจะมีคนเข้ามา รายล้อมรอบตัวคุณก็ตามนะคล้ายๆกับคนราศีสิงห์เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าคุณจะไป มีคนคุยอ่ะกรณีมีคนคุยก็มีโอกาสสูงที่คุณจะคุยกับคนต่างชาตินะ เป็นคนต่างชาติได้เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณได้เป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นสายสอนสายอาจารย์สายผู้เชี่ยวชาญเป็น specialist อย่างเงี้ยก็ได้เป็นคนที่ทำงานไม่ติดที่เป็นคนที่ทำงานเดินทางบ่อยแล้วก็เป็นคนพูดน้อย หรือบางคนเนี่ยคนโสดอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นพ่อม่ายนะเป็นคนที่มีเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเป็นคนที่อาจจะเคยมีปมมีปัญหาในความรักมาก่อนแล้วเขาก็ยังโสดอยู่จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้แต่การคุยกันคบกันของพวกคุณมันก็เป็นไปในลักษณะของแบบผู้ใหญ่อะเงียบๆเป็นความรักแบบไม่ได้หวือหวานะเป็นความรักแบบโอเคคุยกันคุยถึงเรื่องที่มันเป็นเป้าหมายชีวิตหรือคุณก็ไม่ได้รีบเร่งในการพัฒนาความรักมากนักนะคะคุณก็ใช้ชีวิตโสดๆอย่างมีความสุขคนโสดก็จะ โฟกัสที่ตัวเองมากกว่านะส่วนความรักหรือคนคุยเนี่ยมันเป็นปัจจัยรองสำหรับคุณในตอนนี้เพราะว่าคุณอยากจะแก้ปัญหาที่มันคาราคาซังในอดีตปัญหาที่คุณเพิ่งเผชิญหน้าแล้วคุณรู้ว่ามันวิกฤตแล้วอะไรเงี้ย มาดูคนที่มีคู่กันบ้าง คนที่มีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่ไหม ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในราศีสิงห์เนี่ย คุณอาจจะต้องระวังการมีปากเสียงนิดนึง ก็ มีคนที่กำลังจับผิดแฟนด้วยนะคะ มีคนที่แอบสอดส่องแฟนเนาะ แล้วก็ตามดูอยู่เหมือนกันห่างๆว่าเอ๊ะเป็นยังไง มีการสอดส่อง Facebook มีการแอบดูพฤติกรรม แล้วก็สังเกตพฤติกรรมนะคะว่า เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ขอให้คนราศีสิงห์อย่าคิดมากนะ บางทีอ่ะ นั่นนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเครียดเกินไปนะคะ จริงๆอาจจะไม่มีอะไรนะ ยังไงก็ตามก็ให้ระวังนิดนึงแล้วกันว่า ระวังการโกหก ระวังการพูด แต่ว่าพูดไม่หมด พูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณฟังหูไว้หูนะ แล้วก็อย่าเพิ่งของขึ้นเร็วเกินไปนะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งดาบมาแปลว่า ให้คุณใช้สัญชาตญาณดีๆ แต่สัญชาตญาณอันนี้เนี่ยมันจะแม่นได้ก็ต่อเมื่อ คุณมีอารมณ์ที่เป็นกลางเนาะ นะคะ ถ้าฟังดูแล้วมันสมเหตุสมผลเนี่ย คนราศีสิงห์จะดูออกอยู่แล้วว่าเขาโกหกคุณหรือเปล่า คุณสามารถตัดสินใจได้ดีอยู่แล้วนะ เอาละความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่มันไม่ค่อยหวาน แล้วเหมือนพวกคุณต่างคนต่างอยู่มากกว่า ต่างคนก็ต่างหางาน หลายๆคู่เนี่ยน่าจะมีการเขาเรียกว่าเหมือนอยู่คนละที่อ่ะ มีการห่างกันด้วยระยะทาง อาจจะต้องไปทำงานกันคนละที่อย่างนี้มากกว่า นะ แต่ดูเหมือนบางทีนะ บางคู่หากคุณมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ หากใครที่มีปากเสียงกันอยู่ยังเงียบๆกันอยู่ยังไม่ค่อยคุยกันเนี่ย เดือนนี้มันก็ยังคงต่างคนต่างอยู่อยู่นะ แต่มันจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดีย มีการส่งไลน์มีการโทรมาคุยกันบ้างแต่น้อยมากๆเลย แต่ว่าคุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะ คุณดูคิดถึงเขา คุณดูเหงาอ่ะ นะ แต่คุณก็อยู่ได้ เพราะว่าคุณเข้มแข็งนะ คนราศีสิงห์เนี่ย เอาล่ะ แต่ลึกๆใจคุณอ่ะ คุณรอคอยนะ คุณรอคอยให้เขากลับมาง้อ แต่ให้คนราศีสิงห์ไปง้อก่อนไม่มีทางซะละ ไพ่ดาบขึ้นมาขนาดนี้นะคุณ อีโก้คุณมาเต็มมากเลย อีโก้มันกินไม่ได้นะคุณ แต่ถ้าคุณคิดถึงเขามากขนาดนี้ ดูดิ คิดถึงเขามาก หากคุณรักเขามาก คุณก็เผาๆกำแพงของคุณลงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ติดต่อเขาไปก่อนก็ได้นะ หากเขาเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ หากเขาทักมาคุณก็ทักกลับอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย จริงๆไม่มีอะไรน่ากังวลมากนัก ยกเว้น อาการคิดมาก อาการไบโพล่านี่ก็ต้องระวังหากใครที่มีพื้นฐานสุขภาพทางด้านอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับวันนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้คุณจะได้ไม่เสีย เวลาชีวิตช่วงนี้ไปเนาะ อยู่ปัจจุบันเนาะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Angel Romance Angel นะคะ 3 ใบเรื่องความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ ไพ่ใบแรกเขาบอกว่า stay optimistic about your love life แน่มาเลย Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ เขาบอกว่าขอให้คุณคิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ ความเชื่อความศรัทธานะคะ จะทำให้คุณเนี่ยพบกับความรักความโรแมนติกที่ดีแน่นอน คือยังไง คือเขาบอกว่าก็ให้มองโลกในแง่ดีนะคะ แฟนคุณบางทีเขาอาจจะไม่มีอะไรไม่ต้องไปจับผิดเขามากก็ได้นะคะ เนาะฟังหูไว้หูอะไรเงี้ยอยู่กับปัจจุบัน ถ้าตอนนี้เขายังสัมผัสให้ได้ว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าความรักนั้นน่ะในตัวคุณที่มีต่อเขามันยังมีอยู่จริงอะนะ มันก็คู่ควรแล้วล่ะเนาะที่คุณจะเก็บเขาไว้ต่อไปเนาะ ประคับประคองให้ดีนะ ไพ่ใบที่ 2 True Love นะคะ This is the romance of a lifetime นะคะ มันเป็นความรักจริงๆ มันเป็นความรักที่แท้จริงนะคะ รักแท้นะ คนโสดนะคะ รักตัวเองก็เป็นรักแท้นะคะ แต่คุณกำลังมองหารักแท้อยู่หรือเปล่า หากคุณกำลังมองหารักแท้นะคะ ขอให้คุณเชื่อเนี่ยเขาบอก stay optimistic นะสำหรับคนโสดว่าคุณจะเจอมันแน่ๆนะคะ แล้วคุณก็จะเจอมันจริงๆ แล้วก็ใบที่ 2 นี้เป็น true love นะ คนมีคู่นะคะ จงเชื่อนะคะ หากคุณสัมผัสได้ว่าเขารักคุณจริงๆนะ รักครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นรักแท้ของคุณจริงๆ มันสัมผัสได้จริงใช่ไหมล่ะ ใบที่ 3 คำแนะนำนะคะ ก็คือ soulmate เขาบอกว่า yes this is your soulmate นะคะ แสดงว่ามาสนับสนุนทั้งคนมีคู่และคนโสดเลย เขาบอกว่าเอาคนโสดนะคะ คนที่เข้ามานะ บรรดา 3 คนนี้นะ พ่อม่ายชาวต่างชาติ คนอายุมากกว่า ชาวต่างชาติก็คืออันนี้เนาะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า มันอาจจะเป็นรักทางไกล ซึ่งลักษณะ character โดยทั่วไปลักษณะแบบนี้นะ มันมีโอกาสสูงมากที่มันจะเป็น soulmate เนี่ยนะคะ soulmate ของคนลัคนาราศีสิงห์ จริงๆมันเป็นลักษณะเนื้อคู่ตามดวงของคุณเลยนะ ชาวสิงห์รู้ไหม เนี่ย คนที่คุณเจอช่วงนี้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ หากคุณเชื่อว่าเขาคนนี้เป็นคนของคุณจริงๆ ที่คุณสัมผัสได้อะเขามีโอกาสที่จะเป็น soulmate แล้วก็เป็นรักแท้ของคุณจริงๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไพ่ดาบขึ้นนะ ไพ่ดาบขึ้นมานะคะ จงใช้สัญชาตญาณของตัวเอง เป็นตัวบอก อันที่2ไพ่1ดาบเนี่ย ขอให้คุณใช้สติปัญญาแล้วใช้สัญชาตญาณให้มัน balance กันให้ดีๆนะคะ เนี่ย balance กันให้ดีๆ แล้วคุณจะเจอกับไพ่10เหรียญ นั่นคือความรักความมั่นคง ความรักที่มันเป็นรักแท้จริงๆ ความรักกับ soulmate ของคุณจริงๆ และมันเป็นความรักที่มั่นคงถึงระดับ10เหรียญด้วยนะ ฟังคำพยากรณ์เนี่ยไพ่อธิบายเสริม3ใบนี้นะคะ มันก็จะเป็นไพ่ที่บอกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ มันแปลว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเซอร์ไพรส์นะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอแบบเรื่องราวที่มันเป็น accidentally ก็ได้ในลักษณะของการตกหลุมรักใครบางคนนะ การที่คุณอาจจะไปเข้าตาใครบางคนเนี่ยก็ได้ นะคะ แล้วก็คุณผู้ชายนะคะ แน่นอนว่า คิงดาบมา ควีนดาบก็โผล่มาสนับสนุนนั่นแปลว่าอะไร คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ของคุณเช่นกันนะคะ แต่ว่า character ของเธอเนาะ เธอก็จะเป็นสาวสไตล์สิงห์ ไหม สิงห์ได้นะ เนี่ยลักษณะก็คือเป็นแม่ไม้เป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่เผด็จการนะ คุณอาจจะไปต้องตาต้องใจนะคะ ผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำสูงเด็ดขาดคนนี้ก็ได้ และแล้ว ไพ่ใบสุดท้ายนี่ น่าสนใจมากคือไพ่ The Wheel The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ นี่คือไพ่แห่งพรหมลิขิตนะคะคุณ ดังนั้นคนราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้เจอพรหมลิขิตสูงมาก แต่มันก็เป็นการได้เจอนะคุณ มันยังต้องใช้เวลานะ กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย เมื่อคุณเจอเธอหรือเขาคนนั้นน่ะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ คุณไม่ควรจะเร่งรีบ ในกรณีที่สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ย คุณคบไปคบไปวันเวลาจะทำให้ความรักมันเพาะบ่ม และไปถึงจุดอิ่มตัวถึงจุดที่สมบูรณ์ แล้วมันจะกลายเป็น เขาเรียกว่าความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้เองนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะ เอาล่ะ ฟังคำพยากรณ์ไปแล้ว เหลืออีกคำแนะนำอีก3ใบนะคะ ขอคำแนะนำอีก3ใบให้ตัวคุณ Moving toward the light นะคะ เห็นไหมเห็นไหมมันมีแสงสว่างข้างหน้าที่มันสวยงาม แล้วก็มีเส้นทางอันทอดยาวนี้ เปรียบเสมือนเส้นทางของ หากคุณกำลังรอคอยความรักนะคะ หากคุณอยากมีความรักที่สมหวังเนี่ย แล้วในภาพมันก็มีคนสองคนใช่ปะ Moving toward the light คุณเห็นจุดหมายปลายทางที่ อยู่ตรงนี้นะ หากคุณอยากจะเดินทางไปร่วมกันนะคะ เขาก็บอกว่า หากคุณเจอเขาคนนั้นนะ หากคุณอยากเดินไปด้วยกัน ก็เดินไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะคะ หากคุณไม่เดินไปด้วยกันเนี่ย มันก็จะไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายตรงนี้นะคะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าความรักเนี่ยมันต้องใช้การร่วมมือของคนทั้งสองคนนะคะ มันตบมือข้างเดียวไม่ดัง แล้วคนสองคนนี้ก็ควรจะมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่มันเป็นสิ่งเดียวกัน มันถึงจะสามารถเซตเทิลเป็นความรักเนี่ยนะคะ เป็นความมั่นคงได้ สิ่งที่กว่ามันจะเดินไปถึงจุดนี้เนี่ยนะคะ พวกคุณเองก็จะต้อง balance สิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเงินทองแล้วก็ความสัมพันธ์ รวมถึงอารมณ์ของพวกคุณนะคะ พวกคุณก็ต้อง balance ให้ดี ตลอดจนสุดทางนี้ พวกคุณจะไปถึงแน่นอนนะ ไพ่ใบที่2คำแนะนำเขาบอกว่า The Eternal Light of Love นะคะ เห็นไหมมันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความรักข้างในจริงๆ ก็คือคุณจะสัมผัสได้จากภายในนะ เห็นไหมมันเป็นไพ่เหมือน Enlightenment นะคล้ายๆกับไพ่ใบนี้เลย จริงๆ คนราศีสิงห์เนี่ยจะสัมผัสคือคุณเป็นคนฉลาดนะ หากคุณมีสมาธิจิตได้ดี หรือคุณฝึกสมาธิอยู่แล้วนะคะ คุณจะสามารถคล้ายๆกับญาณหยั่งรู้อ่ะ มันก็จะมีติดตัวคุณมา แล้วคุณก็จะสามารถสัมผัสได้เองว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นความรักแบบไหน มันเป็นความรักแบบที่คุณต้องการหรือเปล่านะคะ ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณอันนั้นนะคะ นะ Eternal of Light ใบสุดท้ายคำแนะนำให้กับคนลัคนาราศีสิงห์เขาบอกว่า opportunity นะคะ คุณได้ไพ่ opportunity เขาบอกว่า โอกาสมาถึงแล้วนะคะ จักรวาลกำลังยื่นโอกาสให้กับคุณ อีกนัยหนึ่งก็คือ หากคุณนิ่งพอนะคะ หากคุณสังเกตได้ละเอียดมากพอ คุณจะรับรู้ได้ว่ามันมีโอกาสอยู่รอบๆตัวคุณ คุณสามารถดึงโอกาสที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี้ยนำมาใช้ประโยชน์ แล้วก็สร้างความสว่างไสวนะคะ สร้างความเขาเรียกว่าสร้างความสุข สร้างความรักให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอน คนรักที่คุณมองหาก็อยู่รอบๆตัวคุณ โอกาสที่เข้าถึงเขาเหล่านั้นก็อยู่รอบๆตัวคุณนะ หากคุณ รับฟังรับรู้ได้ละเอียดนะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ slow life แบบใช้ชีวิตไปช้าๆ ลดการรีบเร่งลงนิดหนึ่ง คุยกับตัวเอง คุยกับภายในใจของตัวเองให้ดี แล้วใช้สัญชาตญาณเป็นตัวรับรู้แบบไม่เข้าข้างตัวเองนะคะ คุณจะ take opportunity ต่างๆ รอบๆตัวได้แน่นอน สร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณได้แน่นอน อันนี้ทุกเรื่องนะ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็ได้นะ opportunity เนาะ ฟังคำพยากรณ์แล้วมันใช่ไหมเอ่ย ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรมาฟังให้มันสนุกสนุกเป็นความบันเทิงนะคะ นะ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พบกับความสุข พบกับความรักดีๆนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเดือนกรกฎาคมนี้นะ มันไม่ใช่เดือนที่แย่อะไรสำหรับคุณเลย แต่มันเป็นเดือนแห่งการทบทวนการใช้ความคิดการคุยกับตัวเองนะ สุดท้ายไม่ได้เพื่อใครนะคะ สุดท้ายสิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ณปัจจุบันนี้ มันเป็นไปเพื่อความสุขความมั่นคงในชีวิตของคุณ แต่คุณอยู่ระหว่างการเดินทาง คุณอยู่ระหว่างการเดินทางนะ อ่ะขอให้การเดินทางของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแห่งความสำเร็จแล้วก็ความสุข นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสุขมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ